ฝ่าย เรียกจนคุ้นเคยท่านฝ่ายหนึ่งของเรานี่แหละคุ้นเคยกับอสมอย่างดีนะครับทีม ประจำงานเราสาวสวยหนุ่มหล่อทั้งสองคนมาช่วยงานเราและที่สำคัญคือทุกท่านนี่แหละอสมร้อยตอนนี้หลักพันไม่ลดต่ำ ไม่ลดต่ำกว่าสองสามพันตอนวันนี้ห้าพันคนในกรุงเทพเท่านั้น และอยู่กรุงเทพตอนนี้เนี่ยเอาง่าย ในกรุงเทพถ้าพูดถึงบอกวันนี้ ห้าพันสี่ร้อย คน ห้าพันสี่ร้อย คน คนที่รายงานนี่แหละสาวสวยเรารายงานลงไลน์ในในเทศบาลประจำเลยว่าวันนี้กี่คนกี่คนเนี่ย ห้าพันสี่ร้อย คน แต่แน่นอนดูเหมือนมันไปเป็นอย่างไร แล้วต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปจะเลือกคนรักษาแล้วตอนนี้ที่รักษาอย่างนั้นเลยนะ ใครที่ดูแล้ว รักษาก็ ไม่อยู่ก็ไม่รักษาคือขนาดนั้นเลยนะถ้ามันถ้ามันวิกฤตขนาดเราก็ต้องเลือกคนรักษาเลือกคนเอาเอาไว้ อยู่กลุ่มแคมป์ก่อสร้างบ้าง อยู่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเราไปทำงานไปทำงานทั้งสามที่ มีรถมารับไปทำงานสามที่อะไรอย่างเงี้ยนะ เดินในท้องถนนกรุงเทพก็ไม่ใช่เป็นเชื้อโรคทั้งหมดนะไม่ใช่เป็นคนคนติดโรคทั้งหมดไม่ใช่ แต่สำคัญสำคัญว่ากรุงเทพ ห้าพัน ห้าพันกว่าคนก็วันนี้ทั้งประเทศห้าพันกว่าคน เราจะตัดไฟจากต้นลมแบบไหน ถ้าคนเข้ามาในเมืองร้อยเอ็ด ถ้าคนกลุ่มที่เข้ามาในเมืองร้อยเอ็ดคือคนที่ไป ตอนนี้นะฮะคนที่ไป จากร้อยเอ็ดไปวันสองวันแล้วกลับบ้านกลับมาไปติดต่อธุระงานจะเป็นต้องไปกลับบ้านอันนั้นยังไม่น่ากลัว แต่กลัวคนนี่แหละคนคนงานเพราะมันมันมีระบาดจากครั้งคนคนงานกลับบ้าน คนคนงานกลับบ้านหรือคนที่อยู่ อยู่กรุงเทพเป็นประจำเนี่ยกลับบ้าน อยู่ที่คนที่มาสิบจังหวัดคือคนนี้ต้องอธิบายให้เข้าใจเลยว่าเจ้าต้องมาบอกไปคือเราที่ไม่ไม่มีที่บอกสถานที่กักตัวจริงแต่ว่าต้องกักตัวในบ้านแต่ต้องให้เขารู้รู้ด้วยใจตัวเองว่าคุณจะต้องทำแบบไหนบ้าง คุณจะเออเดินเพ่นพ่านคุณจะไปนั่งกินเหล้าคุณจะไปหาเพื่อนคุณจะอะไรเงี้ยไม่ได้ เดลต้าเนี่ยเพราะแต่แอสตราเขาว่าป้องกันได้แน่อยู่เพราะอย่างเพราะว่าอินเดีย เขาใส่แอสตรา เขาว่า ของจริงเขายังบ่มีการวิเคราะห์ ที่เป็นหลักการ ว่ามันของ
ผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดลงในระบบ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยอัปเดตข้อมูลใหม่ก็จะเป็นเลขประจำตัวประชาชนมีชื่อสกุล เดินทางมาจังหวัดเดินทางเข้าชุมชนที่อยู่แล้วก็ที่สำคัญนะครับอาชีพ อาชีพเนี่ยสำคัญแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของผู้ที่เดินทางครับก็ขอความร่วมมือ
ถ่ายโลด ต้องมากรอก ข้อมูลการเดินทางเขาเขามาจากกลุ่มเสี่ยงจังหวัดไหนสี่จังหวัดนะตอนนี้
กี่โมง
ตอนเย็นประมาณ
มี